Meta นะครับผู้ที่พิสูจน์ตัวเองหลังจาก .com bubble นะครับ หุ้น Meta หรือพี่มาร์กเนี่ยที่เรารู้จักกัน แกก็ได้ IPO เข้ามาในตลาด NASDAQ ในปีประมาณ 2012 นะครับ แล้วก็เติบโตตามผู้ใช้งานมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ 2021 นะครับ เป็นจุด peak ของ Multiverse อะไรนี่แหละ Multiverse โลกเสมือนที่เขาเล่นๆกันลงกันแบบเละเทะจาก All Time High ตอนนั้น 2021 ประมาณ 380 ลงมาแบบลงมา 200 คนเขาก็เข้าไปซื้อกันเยอะเขาก็ว่าหลุมแล้วนะครับ แต่ในหลุมมีเหวครับจาก 200 ดีดขึ้นไปแล้วก็ลงมากลายเป็นโกโก้ครันช์หลุด 100 แล้วหลังจากวันนั้นพี่แกก็ดีดจาก 100 ขึ้นมาประมาณ 500 600 กว่าๆแล้วก็เจอพี่ทรัมป์ไปในชุดนี้ปึ๊บ แต่ชุดก่อนอันนี้เหมือนเขาจะมีประกาศ dividend จ่ายปันผลนะครับในช่วง 500 กว่าๆนี้ และใน cycle เนี้ยถ้าเราตีศูนย์อยู่ตรงที่ 790 800 เนี่ยแล้วก็ 100%อยู่ที่ low ที่แล้ว 890 เนี่ย เราก็จะหาจุดที่น่าสนใจที่ประมาณ discount ประมาณ 50% 61.8 78.6 ไอ้ 78.6 นี่ค่อนข้างน่ากลัว <laughs> ว่าจะกลับขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่รอบที่แล้วอ่ะงานเลี้ยงมีวันเลิกลา แต่บริษัทที่ค่อนข้างพิสูจน์ตัวเองมาได้ขนาดเนี้ยจนเป็นนางฟ้าที่แข็งแกร่งแล้วก็ผ่านวิกฤตมาเยอะเนาะ มันก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งในโซเชียลมีเดียนะครับถึงจะโดนต๊อกต๊อกเบียดบ้างอะไรบ้าง แต่บริษัทเนี้ยมันยังเป็น worldwide มากๆ